ท่านแดนสวัสดีค่ะ กลับพบกับน้ำตาลวิดีโออีกแล้วนะคะ วันนี้ตาลก็จะกลับมาพร้อมๆกับการเปิดถุงช็อปของนี่ แบรนด์ Magique นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับแปรงแต่งหน้า ราคาดี ราคาถูกนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยเยี่ยมเลยสำหรับตาลนะ นี่ก็คือเจ้าตัวนี้ คือตาลเนี่ยได้ลองใช้ด้วยตัวเองแล้ว ตาลมีแปรงของแบรนด์ Magique เนี่ย เป็นแปรงเกี่ยวกับการแต่งตานะ ก็ใช้ประมาณรู้สึกจะมีประมาณสัก 3-4 อันเนี่ยแหละ แล้วก็ รู้สึกว่าอยากได้เพิ่มอีก อยากจะไปลองดูที่ร้านอะไรเงี้ยว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยไปลองเดินหาดูนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ก็เดี๋ยวลองดูรีวิวของตาลดูนะคะ ว่ามันมีอะไรตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็เอาลองไปปรับใช้กับเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนเผื่อใครๆที่แบบว่าเอ้ยดูแล้วชอบอะไรเงี้ย อยากจะไปลองหาแปรงนี้จะไปหาซื้อที่ไหน แปรงนี้นะคะ ชื่อร้าน Magique นะ อยู่ที่แพลทินัมชั้น3นะคะ รู้สึกว่าจะซอย Nathan9 ตาลเดินไปรู้สึกจะอยู่ทางขวามือ ใช่ขวามือค่ะ ก็คือเข้าไปปุ๊บเดินไปนิดนึงก็จะเจอเลย แล้วก็พนักงานอย่างเงี้ย แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยบริการดีมากๆเลย แล้วก็เขาก็จะมีลดราคาพอเราซื้อเยอะๆอะไรเงี้ยเขาจะลดราคาให้ งั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าตาลซื้ออะไรมา ดึงก็เราก็จะมาดูนะคะว่าตาลซื้ออะไรมาเนาะ คือตาลน่ะซื้อมาทั้งหมดนี่เลย 11 อัน อยู่นอกซองแล้วด้วยจะแกะออกมาให้เพื่อนดูกันนี่นะคะ เขาก็จะซีลมาให้อย่างดีเลย ก็คือก็จะมีถุงพลาสติกนะชิ้นใหญ่เนาะ รวมให้อีกทีนึง แล้วก็มีแบบว่า แยกเป็นแต่ละอันเนาะ นี่นะคะ ตาลก็ซื้อมาทั้งหมด 11 อัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มที่ชิ้นแรกนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เป็นแปรง flat top เนาะ เป็นขนสังเคราะห์นะคะ นี่ แต่ว่าเนื้อนุ่ม เนื้อแปรงเนี่ย ขนแปรงเนี่ยนุ่มมากเนี่ยนะคะ คือตาลอะยังไม่ได้ใช้เองจริงๆนะ แต่ว่าตาลลองแบบว่าเอามาแบบบัฟที่หน้าอะไรเงี้ย ลองมาวนๆดูอะไรเงี้ย คือมันไม่มีความรู้ มันไม่มีเหมือนแบบว่าไม่บาดหน้าอะไรเลย มันนิ่มมากอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่ามันน่าจะลงรองพื้นแบบ รองพื้นได้ดีอะค่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็ไม่บาดหน้าเลย ก็ตัวนี้นะคะ คือเขาไม่ได้บอกรุ่นมาเนาะ คือมันไม่มีเบอร์บอกอะไรเงี้ย แล้วก็ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตาลได้มาในราคาเซลล์ เขาจะมีวันที่ตาลไปเนี่ยมันจะมีเซลล์ ไม่รู้ว่าเซลล์ตลอดหรือเปล่า แต่ว่าเห็นแบบมันติดป้ายลดราคาเนาะ ก็จะเป็นแปรงลดราคาตัวนี้นะ flat top 100เดียวเองค่ะ คือแบบว่าซื้อมาแบบ ไม่ต้องคิดว่ามันจะแบบเสียดายเงินอะไรเงี้ย คือดูจากขนแล้วก็ดูจาก ดูจากราคาอะไรเงี้ยเสียตังค์ได้ไม่ยากเลยเนาะเราสามารถที่จะเอาไปลงรองพื้นนะคะ หรือว่าจะเอามาแบบเป็นพวก อะไรนะเขาเรียกว่า contour แบบชนิดครีมอะไรเงี้ยก็ลงได้นะคะ หรือว่า ถ้าเราจะแบบว่าเอามาลงครีม blush อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตันคิดว่าโอเคนะ เราสามารถใช้ได้หลายอย่างเนาะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่แบบว่าอยากลองมีแปรงลงรองพื้นที่ราคาไม่แพงเนี่ยก็ให้ลองดูนะคะแล้วเดี๋ยวตาลน่ะจะไปลองชิ้นนี้ดูก่อนว่ามันดีจริงหรือเปล่ามันยังไงอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะคะ ต่อไปก็เป็นของเซลล์เหมือนกันเนาะอันนี้เนี่ย30 บาทเองก็จะเป็นแปรงแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบหัวมันจะตัดๆเนาะส่วนใหญ่แปรงที่เซลล์เนี่ยจะเป็นแปรงขนสังเคราะห์นะนี่ คือตาลซื้อมาในราคา30 บาท เขาก็จะมีไอตัว30 บาทเนี่ยมันจะมีแปรงที่เป็นหัวตัดตัวนี้นะที่ตาลซื้อมาอย่างนี้นะกับหัวตรงๆอะไรเงี้ยคือตาลอะตั้งใจว่าจะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาแบบ shading ตรงจมูกอะไรเงี้ยคิดว่าตอนที่ยืนลองเนี่ยเห็นปะมันเข้าแบบซอกจมูกอันน้อยนิดของเราได้พอดีอะไรเงี้ยคิดว่ามันน่าจะแบบ contour จมูกได้ดีอะค่ะก็เลยซื้อมาลองดูแล้วมันแค่30 บาทเองอะ เราก็ซื้อมาเล่นดูนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่แปรงที่เซลล์เนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าสลักเป็น แบรนด์ร้านอะไรเงี้ยชื่อร้านอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่มาเนาะ แต่เดี๋ยวใครผ่านก็ไปลองเล่นดูนะต่อมานะคะก็จะเป็นแปรงนี่นะคะ เป็น blusher brush นะคะเป็นแปรงปัดแก้มเนาะก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นหัวแบบหัวตัดแบบนี้นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแปรงขนกระรอกนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยมีกลิ่นแบบกลิ่นสาบอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นขนกระรอกนี้นะแล้วก็เนื้อสัมผัสมัน ขนมันนิ่มนิ่มจริงๆอะแบบว่าไม่ได้แบบว่าอวยว่าแบบเอ้ยมันนิ่มอะไรอย่างนี้นะแต่เราลองแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่บาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะมันก็จะเป็นขนกระรอกเนี้ยมันก็จะมีแบบเป็นสีแบบเนี้ย สีของขนกระรอกเนาะ ก็ที่เลือกตัวนี้มานะคะเพราะว่าตาลคิดว่า มันเข้ากับเนี่ยการปัดแก้มนี้เนาะมันก็จะแบบพอดีอย่างนี้นะแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถ contour ได้ถ้าสมมติว่า ใครแบบอยากลอง คือมันสามารถ contour ได้ค่ะอย่างเงี้ยสมมติว่าเราอย่างนี้นะเราก็หันไอตัวปลายตัดเนี่ยเข้าเนี่ยมันก็จะเข้าแบบเนี้ย มันก็จะเข้าแบบเข้าอีตรงแบบเนี่ย ร่องแก้มเราพอดีอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะเป็น Blusher Brush นะรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะราคา490นะแต่ว่าเขาก็ลดราคาให้ตาลอีกก็จะเหลือ390เจ้าตัวนี้นะคะ ดีเลยก็ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปเนี่ยก็ไปลองตัวนี้นะไปลองจับเล่นดูลดราคาด้วยเหลือ390ถือว่าไม่แพงเลยนะคะสำหรับ คุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นแปรงเหมือนเป็น powder brush นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวที่เป็นเหมือนเป็นพลาสติกหุ้มไม่ให้ขนเนี่ยมันแบบกระจายออกมานะก็ถือว่าแบรนด์เขาก็ค่อนข้างที่จะสนใจแบบใส่ใจไม่ให้แบบผลิตภัณฑ์เขาแบบไม่ดีออกมาอย่างนี้นะคะก็มันจะเป็นแบบนี้เนาะ หัวมันก็จะเป็นเหมือนแบบโดมใหญ่ๆหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ชื่อแปรงตัวนี้นะคะ มันก็จะบอกอยู่ พวกนี้เนี่ยมันจะบอกชื่อบอกคุณสมบัติของแปรงเนี่ยอยู่บริเวณท้ายด้ามเนาะ แล้วก็จะบอกรหัสอยู่ตรงนี้ ท้ายด้ามเหมือนกันแต่คนละฝั่ง แล้วก็จะมีชื่อของยี่ห้อนะคะ Magic อยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น powder brush นะคะ แล้วก็ชื่อรหัสว่า M050 นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะราคา 400 บาท แล้วก็ตอนช่วงที่ตาไปซื้อเนี่ยเขาก็ลดราคาให้ด้วย ก็จะเหลือ 320 บาท มันจะมีความคล้ายคลึงกับเจ้าตัว contour brush ของ Real Techniques อะค่ะ นี่คือตาลคิดเองนะ แต่ว่าแบบตาลคิดว่าเราสามารถที่จะใช้แปรงเนี่ย คือเราสามารถที่จะ adapt แปรงใช้ทำนู่นทำนี่ได้ตลอดไม่จำเป็นแบบมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะ ถ้าแบบมันเข้ากับรูปหน้าเราเข้ากับส่วนที่เราจะต้องการที่จะทำมันอะไรเงี้ย ก็อย่างตัวนี้เนาะ เห็นปะว่ามันมีความคล้ายกันดูแบบ ดูอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะคะ แปรง Real Technique อาจจะแบบดูแบบเยินๆนิดนึง เนี่ยค่ะ ตรงหัวโดมอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันใกล้เคียงกัน ตาลคิดว่ามันสามารถที่จะเอามาปรับใช้ได้ คือตาลตั้งใจว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยลงแบบไฮไลท์อย่างเงี้ยบริเวณหน้าผากเนาะ มันก็พอดีนะสันจมูกอะไรอย่างเงี้ย ตรงแบบ เนี่ยจะงอยปากอะไรเงี้ย แล้วก็แบบตรงนี้เนาะ นี่อะไรเงี้ย แล้วตาลคิดว่าคือถ้าเกิดว่ามันโอเค ถ้ามันใช้ดี ตาลคิดว่าจะกลับไปซื้ออีก เพราะว่า คือแปรง Real Technique อันเนี้ยที่ไว้ contour ตาลค่อนข้างที่จะชอบมันมาก คือแบบว่า มันแล้วแต่คนชอบนะ บางคนบล็อกเกอร์บางคนเขาก็ไม่ชอบ แต่ตาลรู้สึกว่ามันแบบเนี่ย มันเข้ากับพอดีกับช่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถทำได้ น่าจะเป็นแปรงขนม้านะคะ เนี่ย แล้วก็คือแบบ มันสามารถไฮไลท์ได้พอดีเนาะ แล้วก็เอามาเข้าแบบ เวลาที่เราอยากให้มันแบบเป็น contour อะไรเงี้ย คิดว่ามันโอเคนะคะ แล้วก็ราคาที่ลดแล้วเนี่ย ถือว่าจับต้องได้เลยแค่300กว่าบาทอะ320อะ แล้วก็ขนค่อนข้างแน่นนะ แบบเวลาเราขนแน่นๆแบบเนี้ย เวลาที่เราอยากจะ contour ให้มันชัดๆอะ มันต้องใช้ขนที่แบบแน่นๆหน่อย ถ้าเกิดอยากให้มันฟุ้งๆเนี่ยต้องใช้ขนที่มันแบบดูฟูๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลา contour มามันก็ค่อนข้างที่จะชัด ตัวนี้นะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปหาดูค่ะ มานะคะก็คือเจ้าตัว Blending Brush นะคะ รหัส M025 มันก็หัวจะเป็นแบบนี้นะ หัวมันก็จะเล็กๆหน่อย เป็นแบบ blending ที่แบบว่าหัวไม่ใหญ่นะคะ ตาลคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะพอดีกับกระบอกตาคนไทย แล้วก็แบบตาลไม่ใช่คนตาโตอะไรเงี้ย เป็นคนตาเล็กเนาะ มันเนี่ยมันจะแบบซอกซอนเข้าที่แบบว่าเราจะ blending ตรงแบบช่วงเนี้ยทำ V shape อะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ตาโตไม่ได้กระบอกตาลึกเหมือนของฝรั่งอะไรเงี้ย แล้วก็เลยตีต่างคิดเอาเองว่าของคนไทยน่าจะเหมาะกับคนไทย ก็เลยลองหยิบเจ้าตัวนี้มานะ ก็ เท่าที่ลองใช้นะคะ คือมันไม่บาดตาเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยขนมันก็จะแน่นเนาะ แต่ว่ามันจะสั้นหน่อย ขนมันก็จะแน่น เราสามารถที่จะ แบบว่า สมมุติว่าเราเขียนแบบเป็นอายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบชิดโคนขนตาแล้วเราอยากให้มันฟุ้งอย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้ ช่วยให้แบบอายไลเนอร์เราฟุ้งได้ หรือว่าเราอยากสร้าง V shape ที่กระบอกตาหรืออะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะแบบทำได้ หรือว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเหมาะกับพวกแบบว่า เวลาเราแต่งตา point ที่เป็นแบบ point จุดดำดำดำที่สุดอะไรเงี้ย สร้างมิติอะเจ้าตัวเนี้ยพอดีเลยแบบเนี้ยจิกสีขึ้นมานะ แล้วก็แบบ เนี่ยจิ้มไปที่กระบอกตาแล้วก็ blend ขึ้นมาตัวนี้นะคะ ขนาดพอดีสำหรับแบบ สาวๆที่แบบตาเล็กๆแบบตาเหมือนหมวยๆหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะนะ เพราะว่าตาลก็ไม่ใช่คนตาโตเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะคะ M025 นะเจ้าตัวนี้ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะจะเป็น อายแชโดว์ brush เหมือนกัน ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหัวแบนๆแบบนี้นะ ดูด้านข้างมันก็จะแบบเรียวๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าดูขยับมานิดนึงมันก็จะเป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ รหัส M032 นะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีขนาดเล็กขึ้นมาหน่อย คือเราอ่ะจะใช้มันในการ tap สีอายแชโดว์นะคะ ก็คือกดสีแบบลงกดสีลงไปอย่างเงี้ย มันก็สำหรับคนตาเล็กเนี่ยคิดว่าน่าจะชอบมันมากเลย เพราะว่ามันพอดีอ่ะ มันแบบอย่างแปรงฝรั่งบางยี่ห้ออ่ะ คือมันใหญ่ใช่ไหม แปรงแบนอ่ะของเขามันใหญ่แล้วมัน คือเราเป็นคนตาเล็กไง คนเอเชียอะไรเงี้ย พอเวลามันใหญ่มันก็คือเต็มตาเราพอดีอะไรเงี้ย มันก็เลย รู้สึกว่าแบบถ้าเล็กๆเนี่ยเราสามารถที่จะผสมสีอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเจ้าตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะเกลี่ยให้มันฟุ้งได้ นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะมันจะมี2ตัวนะ เดี๋ยวตันให้ดูอีกตัวหนึ่งที่มันใหญ่กว่านี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้อ่ะ มันจะให้ความรู้สึกว่าสีอ่ะมันจะแน่นกว่า เพราะว่าสี คือแถบลงไปมันก็จะพอดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันใหญ่กว่านี้มันจะทำให้สีเราอ่ะฟุ้งนะคะ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ว่าไอ้ตัวที่ฟุ้งเนี่ยมันคือตัวไหน ต่อมานะคะก็คือ M022 นะคะ เจ้าตัวนี้หัวมันก็จะแบนๆแบบนี้ คือมันคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ที่ตาลพูดนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันจะให้แบบว่าความรู้สึกที่เวลาเราลงไปที่ตาเนี่ย นี่นะ คือมันใหญ่กว่า แล้วมันก็แบบมันจะให้ฟุ้งกว่า กว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยตาลมี2อันเลย คือตาล ได้ลองใช้ก่อนแล้วนะคะ นี่คือตัวเก่าของตาลเนาะ แล้วก็อันนี้ตัวใหม่ที่ตาลไปซื้อมาเพิ่มนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าแพ็คสีได้ดีเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ อันนี้เนี่ยใช้มาปีหนึ่งแล้ว เห็นไหมคะ ตัวนี้นะ ข้างนี้นะคะ ใช้มาปีหนึ่งแล้ว ทรงยังใกล้เคียงกับเหมือนของใหม่ เห็นปะ อันนี้คือของใหม่นะ ทรงมันจะเหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลย แพ็คสีได้ดี แล้วก็รูปทรงเนี่ย ซักแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย ก็ยังไม่แบบ ไม่บาน ไม่แบบพังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองไปหาเล่นกันดูนะคะ M022 นะ เจ้าตัวนี้ ก็จะเป็นเจ้า M011 นะ มันจะเป็น blending brush ระมาณแบบขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดกลางๆ มันก็จะเป็นหัวแบบหัวเป็นหัวดินสออย่างนี้นะคะ ตาลใช้ตัวนี้แล้ว มีแล้วแล้วก็เลยไปซื้อมาเพิ่ม ก็คืออันนี้คือของเก่า เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ ของเก่ากับของใหม่ ว่ามันแตกต่างกันไหม อันนี้คือของเก่าเนาะ อันนี้คือของใหม่เห็นไหมคะ คือทรงเนี่ยซักแล้วมันก็อาจจะแบบว่าไอ้ตรงโดมน้ำแหลมมันอาจจะไม่แหลมเท่าเดิมแล้ว แต่ว่ามันยังใช้งานได้ดีมากๆเลย มันยังสามารถที่จะ คือมันทรงมันไม่ได้แบบบานออกแบบพังอะไรอย่างเงี้ย มันยังแบบใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยตาลใช้แบบเวลาแบบ transition นะคะ เบรนสีตาอย่างเงี้ย เนี่ย วันนี้ก็ใช้เจ้าตัวนี้นะ เนี่ยมันพอดีแบบ เนี่ยมันพอดีกับกระบอกตาของเราพอดีเลย ก็เดี๋ยวลองไปหามาเล่นดูนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มมาก ไม่ใช่เนื้อนิ่ม คือขนนิ่มมาก แล้วก็ไม่บาดตาด้วย ย้ำเลยเพราะว่าตาลใช้หลายตัวแล้ว แล้วก็ไม่มีการบาดตาแบบ มันอาจจะมีบางทีที่แบบว่าหลุดมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่มันไม่เป็นนะคะ อันนี้มันส่วนใหญ่นี้จะเป็นแบบแปรงขนสัตว์เนาะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยแต่งตาต้องทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ V shape อะที่ปลายหางตาตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบ เป็นแปรงเบนอายแชโดว์เป็นอายแชโดว์ brush เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนดูหัวนะ หัวมันจะเป็นเหมือนแบบหัวปลายตัดอย่างเงี้ยค่ะ หัวปลายตัด ที่เห็นว่ามี2อันเนี่ยเป็นเพราะว่าตาน่ะ มีอันเดิมอยู่แล้ว แล้วตาลก็ไปซื้อมาเพิ่ม นี่นะคะ ก็จะเป็นหัวแบบเนี่ยตัดเฉียงๆเนี่ย เวลาเราแต่งใช่ไหม เราก็จิ้มสีอย่างเงี้ย แล้วเราก็ถ้าเราจะคัดให้มันเป็น V ตรงปลายอย่างเงี้ย เราเนี่ยมันเข้ากับรูปอย่างเงี้ย ฟึบ เนี่ย ฟึบ อย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมที่ปลายหางตาเราพอดี ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกัน ก็เลยมี2อันเนาะ แล้วก็ เห็นไหมคะว่าตาลก็ใช้มาปีนึงแล้วเนาะ เหมือนที่บอกไป คือว่าอันใหม่กับอันเก่าอ่ะ มันไม่ได้แตกต่างกันเลย มันไม่ได้ให้แบบว่าซักแล้วมันก็ยังแน่น มันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันใหม่ อันนี้อันเก่าเห็นปะ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยถือว่าผ่านนะคะ ตัวนี้นะคะ 010 เอาไว้เป็น eyeshadow blending นะคะ ก็คือตัวนี้ คือเจ้าตัวนี้เนี่ย หัวมันจะใหญ่กว่าเจ้าตัวอันที่ตาลบอกตอนแรกนะ M011 กับนี้กับอันนี้เป็น M010 เห็นไหมคะว่ามันจะต่างกันอยู่ นี่นะ อัน M011 เนี่ยจะเล็กกว่า ก็คืออันนี้ แล้วก็ M010 มันจะใหญ่กว่า คือเจ้าตัวนี้ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยซื้อมาทำไม ในเมื่อแปรง blend ตาเราเนี่ยมีเยอะแล้ว คือเราสามารถที่จะใช้แบบ blend ให้มันตาแบบฟุ้ง transition color อะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมาคือนี่ เข้าจมูกอย่างเงี้ย เข้าจมูกได้ แล้วมันค่อนข้างดีอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างดีเนาะ ดีเลยแหละ แล้วก็ขนมันก็จะฟูๆเวลาเราทำคัดเบ้าหรือว่าทำสันจมูกอะไรเงี้ย มันจะออกมาเป็นธรรมชาติ เพราะว่าขนมันจะเห็นไหมคะ ขนมันจะฟูๆ นิ่มๆ อันนี้นะคะ M073 นะคะ ก็จะเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้ เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นขนสีขาวๆ แซมๆ หลายๆสีเนาะ หัวมันจะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ย จิ้มสีเข้มมาเขียนชิดขอบตาได้ แล้วก็ สามารถที่จะเอามาเขียนคิ้ว ตาตั้งใจจะเอามาเขียนคิ้วแหละ เพราะว่าเนื้อขนมันอะค่อนข้างแข็งแข็งเลยแหละกว่าตัวอื่นๆ แล้วเวลาตาลคิดว่าแปรงที่เอาไว้แบบเนี่ยเขียนคิ้วอะไรเงี้ย มันจะต้องเนื้อมันจะคือมันจะต้องค่อนข้างที่จะอยู่ทรงนิดนึง ไม่งั้นอะ มันจะไม่ค่อยไปอะไรเงี้ย มันจะดูแบบเวลามันจะให้เส้นที่คมชัดมากขึ้นนะคะ เจ้าตัวนี้ สุดท้ายแล้วเมื่อกี้ลืมก็คือเจ้าตัวนี้มันจะเป็นแปรง M040 อันนี้คือตาลใช้มาก่อนแล้วนะ คือมีเองอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ซื้อเพิ่ม มันเป็นแปรงสำหรับเอาไว้เขียนขอบปากเอาไว้ทาลิปสติกอะค่ะ นี่นะคะ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าทาได้สวยได้ดีเลย แล้วก็ไม่กินเนื้อลิปสติก เขาก็จะให้มาพร้อมกับเป็นปลอกแบบนี้นะ เราก็ปิดไว้มันก็จะไม่เลอะเทอะ ก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนใหญ่นะคะ อย่างพวกแปรงตาเนี่ย ส่วนใหญ่นะ แปรงตาที่ตาลซื้อมาเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ150 บาท แต่เขาก็จะลดให้นะ ลดเหลือ 120 เหลือ 80 บาทบ้างอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะมันไม่แพงเลย เดี๋ยวตาลจะขึ้นราคาไว้ให้ว่าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ดูกัน เพราะว่าเมื่อกี้ตาลก็ลืมบอกไปเนาะ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ตาลคิดว่าคุณภาพมันดีอ่ะ มันดีแบบ กับราคา คือเราซื้อมา แล้วมันใช้ได้จริงๆ ใช้มาเป็นปีแล้ว มันก็ยังคงอยู่รูปทรงเดิมอะไรเงี้ย ถ้าให้ตาลแนะนำนะคะ ก็จะแนะนำเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดแปรงแต่งตาเนี่ย อันนี้คือเซตที่ตาลใช้ก่อนตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่3ตัวนะ สามารถแต่งได้ คือมีแค่3ตัวนี้เราสามารถแต่งตาได้แบบ ครบทุกแบบทุกที่เราต้องการนะคะ ก็มันจะมีเจ้าตัวนี้นะ M22 เอาไว้แถบสีตาเนาะ เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี blending brush นะคะ เจ้าตัวนี้จะเป็น M011 นะ เอาไว้ไล่จมูกได้ หรือว่าจะคัด ตาข้างหลังได้ แล้วก็อย่างใครต้องการที่แบบชอบให้มัน V shape นะคะ ก็จะเป็น M054 นะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบแปรงปลายตัดแบบนี้ แค่นี้เราก็สามารถแต่งตาได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยาก advance เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นแปรงเจ้าตัว blending brush ตัวเล็กๆอะค่ะ M025 เนี่ย เอาไว้แบบเผื่อใครตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยอยากจะพอยจุดตรงเนี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะเป็นสี อันเนี้ยมันไว้ tap แล้วแบบมันไม่สามารถที่จะจิกสีอันเล็กๆได้อย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเป็นสีตัวนี้นะ ตันก็มีเรื่องมาแชร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับแปรงแต่งหน้า แปรงแต่งตาอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปเล่นดูก่อนนะคะ แล้วก็ลองดูว่ามีเราอะเหมาะสมกับแปรงตัวไหนเราใช้อะไรบ้าง เพราะว่าความจริงแล้วอะเราไม่จำเป็นจะต้องมีแปรงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะสมมุติว่าเราเป็นคนแต่งตาน้อยเนี่ย เราจะใช้แค่แบบมันแค่ไม่กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบมีแปรงครบเซตเป็น 12 ชิ้น 24 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เราดูตามความเหมาะสมแล้วก็ตามแบบ ความใช้งานของเรานะคะ ยังไงก็ลองไปชมไปลองเลือกเล่นดูนะคะ ไปลองสัมผัสดูก่อน อาจจะบางคนอาจจะชอบอาจจะไม่ชอบเหมือนกัน ยังไงก็ลองไปดูดูว่าแปรงขนมันดีไหมเหมาะกับเราหรือเปล่า แล้วก็เหมาะกับการใช้งานหรือเปล่า ไม่จำเป็นจะต้องซื้อหมดนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน เอาไว้ ถ้าใครมีเหมือนข้อข้องใจอะไรก็ทิ้งข้อความไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวตันมาตอบ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ